พี่น้องมื้อนี้เฮามาเบิ่งมาเที่ยวอยู่เขื่อนเนาะเราจะไปเบิ่งว่าเพิ่นมาสิดเบ็ดแล้วก็ยิงปลาอยู่บ่องเขื่อนเพราะว่าน้ำเขื่อนมันล้นแม่จ้ะเพิ่นปล่อยน้ำปล่อยน้ำออกแล้ว เขาจะมาเบิ่งว่าเพิ่นได้บ่หรือบ่เขาจะมาลุ้นนำกันมาค้นหลายบ่คักเด้อไปเที่ยว
คนหลายครับครับมื้อนะ
ข้อยก็ว่าหลายเดี๋ยวผมมาแต่ละเที่ยวจะบ่เห็นคนอีกอันนี้เขามาเพิ่นมาชมอีหยังก็บ่รู้เนาะรถอิหยังก็จอดบักหลายเลยเนาะ
เออ ฟังรถแล้วจะ
เดี๋ยวสิไปเบิ่งเนาะ
นี่ครับเพิ่นก็มายกสะดุ้งนะเขาจะมาฮอดก็มี ยกสะดุ้งบ่ครับ
ครับ
โอ้ลงยกข้างล่างมุนเด้
ครับ
ได้อยู่บ่จ้ะ
ได้คันนั้นปลาบึกขึ้นก็ได้เท่าละหกตัวอยู่ค่ะ
ป๊าด
ปลาบึกดิ
ลงลงมองไหนอ่ะ
มันสิลงตรงนี้ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวหนูสิลองไปทายเบิ่ง
<laughs>
อัน
เพิ่นว่าปลาบึกครับช่วงนี้ขึ้น
เพิ่นได้เพิ่นได้เพิ่นมาเพิ่นได้เนาะ
เออ
มันก็นี่พี่น้อง แต่ว่าคนก็หลายเด้เขาสิมาเบิ่งเนาะ บ่อยู่หน้าจ้ะ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นปล่อยน้ำปล่อยโคน้ำมาหลาย
พอดีน้ำมันเต็มเขื่อนครับมันถือเกินอ่างล้นออกมาแล้วตรงนี้จะเป็นอ่างที่น้ำล้นออกจากเขื่อนถ้ามันเขื่อนมันเต็มที่ โอ้หลายครับครับน้ำปีนี้
ไอ้แค่นี้เห็นเพิ่นดึงปลาดึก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 อยู่ทายบ่ทันแหละ
นี่ครับ น้ำมันจะล้นออกจากอ่างล้น สูงนะ
แล้วถ้าข่อยแหนไปข่อยก็วิน จะได้เพิ่นก็ยิงได้แหมบักบัก
<laughs> นะครับนักท่องเที่ยวก็มาเบิ่งหลายครับโดนโดนน้ำล้นเขื่อน กับบรรยากาศ
อันแบบว่า
เขื่อนลำปาวครับโน่นครับมันจะเป็นห้วยยาวลงไปนอน
มันคือเพิ่นสิยิงจะได้จังยิงลงได้น่ะมันยาวเตี่ย
ยาวมันเหรอเห็นเพิ่นเห็น
เบ็ดเจ้านี่ยาวลงฮอดพี่เตี่ย
ฮอดตัว <laughs> ครับบรรยากาศวิวสวยๆครับเขื่อนลำปาว
ฮะ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ ปลาบึก ปลาสวายครับส่วนมากที่เพิ่นได้
โอ้เพิ่นได้ดอกเจ้าก็เบิ่ง
มันมันกับมาอ่อน้ำอยู่นี่มันขึ้นมาน้ำน้ำเนาะ
ปลามัน
เดี๋ยวจะเพิ่นว่านี่ครับเพื่อนสาวอยู่จากแม่นสีได้บ่ได้เดี๋ยวพายางไปเบิ่ง ขาดบ่ เพิ่นยิงป่ากันครับ แน่เจ้ามันจะเห็นเป็นฟองขึ้นอย่างซ่านะ บุยใบบุยใบ
นี่บ่
<laughs> ไปครับไปเบิ่งไอ้ ถามข่าวเพิ่นเพิ่นได้กันว่า เสียนป่าหลายครับมันนะ
นี่เพิ่นสิย้อสิเรื่องน่ะเดี๋ยวให้ไปถ่ายเบิ่งน้ำก้นเพิ่นไปเนาะจักหน่อย
เพิ่นว่าเพิ่นได้อยู่ครับ
มาเพิ่นได้ โอ้ไม่กินครับ โอ้ปลายังคือใหญ่แท้เจ้า
ที่ใส่
พ่นพ่นอยู่แคมป์คุณเห็นว่าโอเคใหญ่นึงหั่นนี่เพิ่นเพิ่นตึกเพิ่นยิงได้
อ๋อ
มันยิง
เป็นหญิงถึกแล้วเลย
เพิ่นยิงได้ เพิ่นยิงได้พี่น้องเพิ่นยิงได้เจ้าเบิ่งหั่น ปลาปลาอีหยังอ่ะปลาบู
ปลาสวายแต่โอ้มันยิงได้แล้วครับคุณกำลังลากขึ้นเห็นบ่เนาะคืออยู่ไกลแท้
โห นั่นต้องหยุดหยุด ว้า
ตัวบักใหญ่ครับ
เฮ็ดจังไดล่ะบาด
ยกขึ้นเลยแล้ว
อู้มันดิ้นแหม
เบิ่งครับรุ่นน้ำเพิ่นผมกับรุ่นน้ำเพิ่นตัวใหญ่ครับ โอ้นั่นครับเห็นบ่ นี่นี่สีขาวๆนะครับที่เพิ่นยิงได้ เนี่ยยิงซ้ำแล้วยกขึ้นซ้อยกันเนาะครับ โอเคครับยกเลยครับที่นี่ มา เป็นไงจ้า เพิ่งสะออน
รุ่นน้ำเพิ่นอยู่พี่น้อง
รุ่นน้ำเพิ่นมาโทมหมดอี
ว่าเพิ่นสิยกได้บ่ข่อยรุ่น
มาโทมหมดอีมันยิงได้พอดี
เพราะว่าข่อยข่อยจะบ่เคยเห็นประเภทแบบนี้อยู่ลาวเขาบ่มีเนาะ
อืม
แต่ว่า อันนั้นหางอีหยังหั่นเห็นเนาะ ไม่บ่รู้หรือว่าป่า
ไม่ ซ้ำอีกดินะครับเพิ่นสิยกขึ้นนะครับโตขาวๆเห็นไหมครับกล้องผมก็ซูมได้ซ้ำนี่ เบิ่งเพิ่นจะยิงซ้ำซอยกันแล้วก็จะยกขึ้นครับเพราะว่าปลามันหกมันลงไปเอาบ่ได้ นะครับเห็นได้โตขาวๆนะผมก็ย่านกล้องมันตกผมก็บ่กล้ายื่นออกไปครับ
อันนั้นงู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  เห็นบ่
เบิ่งรอเบิ่งเพิ่นจะยกครับนะ เพิ่นยิงตึงเอ็นไว้สองเส้นแล้วเอ็น
ว้า แต่ว่าอันสูงก็พอสูงเนาะเป็นอย่างคนผู้หญิงได้แม่นโคตรแม่นเลยเนี่ย
อืมตึงเอ็นไว้สองเส้นแล้วครับ เป็นไงจ้า <laughs> มัน
สุดยอดสุดยอดมาได้ฟิวเลย
เบิ่ง เบิ่งรอเบิ่งเพิ่นยกตัวนี้
ฟิวเลยเนาะพี่น้อง เวลาพูดสิลงไปเอาข้างล่างนี่มันบ่ได้แม่นบ่
บ่เพิ่นต้องยกออก
เว้าเว้าเว้า
นะครับบรรยากาศเขื่อนลำปาวน้ำไหล อันนี้มันเป็นตรงอาคารระบายน้ำครับถ้าน้ำมันเต็มเขื่อนแล้วมันก็จะล้นออกตรงนี้ อันนั้นจะเป็นประตูไม้ครับประตูที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นใหม่ เบิ่งนางกับรุ่น <laughs> รุ่นน้ำพวกอ้ายเพิ่นเนาะเพิ่นจะเอาปลาขึ้น โอ้ครับนี่ครับเพิ่นจะยิงซ้ำอีก เพิ่นจะยิงซ้ำเพราะว่ายิงเข้าไปแล้วสองเส้นเพิ่นจะ
คุณยอดสะดุ้งเขาจะหายไปทางไหนเลยไหม
โอเคโดนบ่ โดนบ่
คอยรุ่นสุดๆน้ำเพลินอยู่เลยรุ่นแล้ว
มาโทมมันยิงได้นะ <laughs> ก็เลยได้รุ่นน้ำเพิ่น เบิ่งนางรุ่นครับ
โอ้ โอ้ถึง
เอาใส่ไรมันยกแล้วบ่ นะครับเพิ่นกำลังยกขึ้นมาแล้วครับ
อ้าว มันสิบ่สี่หาโลคุณบ่ เจ็ดโลพุ่น ไงครับ เอาเชือกขาดเนี่ย
นะครับ สองลูกแล้วแต่ยกขึ้นได้ได้ครับมันจะยกขึ้นมา
ยกก้อนแล้วค่ะ ย่องกะสิย่างอันนั้นแหละเนาะ
รุ่นนะ <laughs> สะออนครับ
ลูกบาทเดียว
อีหยัง
มันได้มาแล้วก็เอาขึ้นย่างอยู่เนาะ
ไงแต่ว่าเขาเขาฟังเขาบ่กล้าย่างไปซื้อ
อ๋อ เป็นยังไงไงบาดมือพี่อีบาด
ทั้งสองข้างสามข้าง
โอ้ย
อันนี้บ่ดึงเมื่อกี้นี่เตี่ย
อันนี้ดึงเมื่อกี้นี่
โอ้
อ๋อ
ย
หาวิธีเอาขึ้นครับ
จนมีแผลย้อนพี่น้องสามสิได้แต่ละตัวเนาะเพราะว่ามันสูงแฮงไงเพื่อจะเอาขึ้นมันก็เอาขึ้นยาก
อืม ไปครับ เขาจะย่างเลาะไปเบิ่งก่อนเดี๋ยวเพิ่นเอาขึ้นมาแล้วเขาจังสิกลับมาเบิ่ง
ที่ว่า ถ้าเขาจะไปน้ำเบิ่งคนอยู่โตเปล่า
เออนะ
ยังมาเล่นนี่เสียเตะ
มาเที่ยวครับ <laughs> สะอ่อนน้ำเพิ่นเนาะโอ้
ข่อยยังอ่อน
ย โตป่าไหม
แต่ว่า พวกนั้นอยู่เมื่อดองดองอยู่เด้
<laughs> ไปครับยังโอ้ยคนหลายครับครับเมื่อนะ
ตามมาเพิ่นมาเบิ่งอย่าง
เออ สมาเบิ่งบุญครับแต่แท้ป่า
เที่ยวเพิ่น
ป่ามันขึ้น
บ่รู้ว่าเพิ่นมาหยัง มามาแต่ละเที่ยวจะบ่ค่อยมีแบบนี้นะก็เลยว่าได้มีคิดดูเลย
เขา ครับโอ้รถไหล เพิ่นมาเอาปลากัน
ทีนี้สะดุ้งข่อยจะไปย่อตรงใด ได้หนาจะเข่า โอ้ยเบิ่งเบื้องเขาพากันไปเบิ่งอีกเนาะ ว่าอยู่หน้าเขื่อนเพิ่น รถก็หลายหลายคนก็มาคิดเดียวคิดอย่างนี้ ว้าว
ไปเบิ่งเพิ่นได้ครับพาไปเบิ่งน้ำเพิ่นกันเบิ่งรถน้ำนะเจ้า
สร้างค่ะเบิ่งรถจะสร้างเด้อ
นี่ครับเบิ่งเพิ่นได้
รถเด้อเจ้า
พี่ครับ ข้างล่างคนหาปลา
นี่เด้อเด้อเด้อ ไปเบิ่งเขาได้ไหมคุณแม่ โอ้โห
นี่ครับ
วัด
บรรยากาศ เป็นเพิ่นได้เพิ่นครับมัดเป็นพวงเพิ่นลากขึ้นนะ
ว้า เจ้าสะอ่อนแม่เจ้าลงไปทางนั้นไปทางนั้นเจ้าเขาต้องเอารุ่นแบบพิเศษเลยแม่ อุ้ยแต่สะอ่อน <laughs> ป้านเขาไม่ได้หลายได้อันนี้ดีก็เพราะเราว่าเราย้อสะดุ้งได้ป่ะอันนี้ตั้งปลาบึกได้ตั้งสี่หาโต หาหกโตแล้วอะ มองนี้มัน
โอ้ตัวตัวหนึ่งอยู่ในน้ำนะเจ้ามัดหางไว้เดี๋ยวเพิ่นลากขึ้น
เออแหละ เราได้วังกี้เราได้มาเราได้สามโตไหม
อืม นะครับเพิ่นมัดหางไว้
อืม อุ้ย ขอสิบ่ได้ขอซื้อสักโตแล้วเท่าไหร่นะ ขอสิซื้อมาเฮ็ด จุ่มอีก
อืม
<laughs> โอ้จะบ่หลายแฮะ
กับผลกับลิ้นแล้วครับ
เจ้าเป็นหยังเจ้าคือผู้ถือเบ็ดม้าย้ำจังซี่แหม กับเมื่อเอาเบ็ดบ่
<laughs> บ่ทันแล้ว
อุ
ป้ลาสวายมันขึ้นครับเพิ่ง
ยแต่เบิ่ง เบิ่ง เกือบ
อันนี้เพิ่นฟาดให้มันคล่องเลยนะให้มันเกาะโตเลยฟาดซุ่มไปซื่อ
นี่นี่มาเบิ่งมาเบิ่งทางพี่พี่น้อง
ๆนี่ครับพาไปเบิ่งข้างในนะเพิ่น
อ๋อทางนี้ก็มานี่เสีย โอ้ย
โอ้ นี่ยิงได้บ่ครับ
นะครับ
โอ้เข่าหัวเลย
<laughs> หัวแตกแล้วครับ
สุดยอดสุดยอดทางนั้นได้เอาขึ้นบ่ได้
เอาขึ้นท่านได้ได้อยู่ฟังนะแม่นครับ
ปลาบึกบ่ครับ อ๋อเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นไว้โดนแล้วมั้งครับ
มันสิบ่โตสักนิด
คนนึงหันเลยเพิ่นกลุ่มกันยิงสามสี่ดอกแล้วซอยกันว่าสิยกขึ้น
ประมาณจักโลครับ
โอ้ใหญ่อยู่เลยครับ
คือว่าหกเจ็ดโล
เพราะว่า เลี้ยวลงไปเด้อถึงสะพานก็ใหญ่
แม่เห็นจังไหนอันคือจะว่าได้ฉีดมันลงเลยนะ
มันจะลอยขึ้นมาครับ
โค้ขึ้นมาเตี๋ย โอ้
ห่างปืนทันอยู่ดิ <laughs> เห็นมันยังจะ
คือหลายเถอะมันคือว่าเพิ่นคอยอันนี้เพื่อนเนาะ
นะ มันขึ้นมาน้ำน้ำเนื้อ
มันลงมาจากนี่แหละครับ
ลงมาสิเห็นบ่
แม่ครับลงมา
ลงมาจากเขื่อน
อ๋อ
ลงมานี่แหละมันก็ปืน
พี่น้อง
อืม
เออป้าจะแนมเบิ่งเบื้องคุณแหม เขาพวกไอ้เจียกอยู่เพิ่นได้เนาะ ก็เพราะแม่
มันติดสะดุ้งมันบอกข้างล่างนั่นนะ
แม่น่ะเคยถามแล้วแล้วว่าเราได้สะดุ้งเมื่อวานนี้แล้วว่าเราได้
แม่ครับ
หกเจ็ดตัว นี่นี่นี่ผู้นี่แหละ เราว่าเราได้หกเจ็ดตัววาน
ตัวใหญ่พร้อมได้ครับได้
ป้าด
บ่รู้ถามเลยบ่
ค่ะ เจ้าความคิดเจ้าที่แรกของดีแล้วขอยบอกดีวะ
เบิ่งเพิ่นหาบขึ้น
อู้ ลำหาบขึ้นมาแม่
เพิ่นก็ไปเอาขึ้น
แต่เขาไปเบิ่งเรื่องนั่นไหม ลองไปเบิ่งลองไปเบิ่งเรื่องนั่น
ครับสิพาไปขอเบิ่งป่าน้ำเพิ่นนี่เพิ่นหุ่มขึ้นมาแล้ว
ไปรุ่นเขาอยากลงไปของน้ำแม่ไปลงไปรุ่นน้ำเพิ่น
ไปรุ่นนะ
มามองน้ำ
มันไหม
หมานบ่ เบิ่งแนว
ขอเบิ่งน้ำเนี่ยโอ้
เออเพิ่นหมานเพิ่นหมาน ป๊า
ปลา
ด
จากโลเลยนะครับตัวละ
โอ้แล้วเพิ่นขายจังได๋อันนี้
ขายยังไง
โอ้ บ่เพิ่นหมานอะลีพี่น้อง
ไปเจ้าฝนตกแล้วกลับทางพี่ทางพี่ฝนมาแล้วข่าวจันพันครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวเพิ่นยิงเนาะ
เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งหมองที่เพิ่นยิง
เพิ่นเอาขึ้นได้เนาะ
เดี๋ยวเนาะ
ปาดเพิ่นคือหมันนะ
หมานแค่หมานว่าทางพุ่นก็หมานเด้ตอนนี้สุดซอยสุดทางพุ่นก็หมานเห็นป่ะ
ฝนก็ตกครับอยากถ่ายคลิปไหมพี่น้องมึงก็อยากถ่าย
ก็มาแล้วเนาะแต่ว่าอู้ยของไข่สะอ่อนเนี่ย
ข้ามเจ้าข้ามซ้ำบ้าง ข้าม โทรศัพท์ค่อย นี่ครับตัวเพิ่นยิงมั่งเนี่ยหันครับที่ยิงได้
โอ้ที่บอกสร้างเอาสร้างสร้างยื่น
เบิ่งเบิ่งครับ
ได้แล้วเดี๋ยวเนี่ย
เอาสบายกับบ่แม่น
โอ้
เบิ่งโอ้สวรรค์น้ำเพิ่น เป็นย่านรถรถ
เลี้ยวเลี้ยว เก้าโล
เก้าโลครึ่งครับป้า
เกือบไป
ให้ขอยอมนั่นแหละ
ก็เราเราเพียง
พี่น้องหัวข่อยหมานมาเนี่ย หมานคักเลย โอ้กระสมมาพุ่นย่าอย่างก็ซ่าเป็นไงบักคักเลย
ถึงเมื่อคืนแล้วรุ่น
ไป ไปเจ้า
เพราะว่าพ่อใหญ่น่ะเด้อดึงบาดมือเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยฝนตกแห้งแล้วเปียก ครับผมไว้แค่นี้ครับฝนตกแล้วบ๊ายบายครับ